ผมเรื่องหน้าทาตอนแรง
อืมอืม
เนาะ
อืม สบายดีพี่น้องสบายดี บ่าวสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนตอนนี้บ่าวเคสิมา รีวิวพี่น้องให้พี่น้องป่องปลายได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้อง นี่คือไผ่หญ้า
เปิดหาแต่ลงคลิปตลาดครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs> ไผ่หญ้าอยู่ในชนบทบ้านนอกคอกนา บ้านบ่าวโอเคสปปลาวพี่น้อง บ่าวคำหลาเนาะเพิ่นไผ่หญ้าไผ่หญ้าเก่งตัว นี่ได้ตั้งหลายโลหลายหลายก้านเลยนี่ ไผ่หญ้าไว้มุงมุงหลายอย่างแล้วพี่น้องมุงคอกเป็ดคอกไก่มุงเทียงไห่เทียงนามุงได้เบิด มุงหญ้านี่เย็นเย็นบ้านพี่น้องมีบ่ ทางต่างประเทศมีคือบ้านบ่าวโอเคสปปลาวบ่น้อเดี๋ยวบ่าวโอเคสิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันวิธีไผ่หญ้าเป็นจั่งใดแหน่ ไปเบิ่งก็ไปชมกันเลยพี่น้อง นี่เพิ่นมานั่งเบิ่งเนาะ บ่าวเบียร์ หน้าตาคือเกาหลี <laughs> ตา เห็นบ่พี่น้อง ม่วนบ่คำหล้า
มวนมวนมวน
หน้าตาผู้เพิ่นไผ่หญ้าเห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดมัก คลิปนี้อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวเคสปปลาวหน่อยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดด้วยฝีมือเก่งบ่ธรรมดาเด้
มันนี่กับพญาโอ้ย
อืมเพิ่นไผ่หญ้ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เข้าสวนมัน
มาเข้าสวนมัน
สวนมันสำปะหลังเพิ่นไผ่หญ้า แล้วจาก ก้นมันแล้วเพิ่นยังมาเฮ็ดนาอีกเฮ็ดหลายหลายอย่างหลายแนว
เสร็จทุกแบบ
เอ้าเฮ็ดไปหลายงัว เฮ็ดหน้าเซเวบ่าวเบียร์
ในถ่ายทอดสดครับ
นี่
เรื่องจริงครับไม่ใช่ภาพเล่นครับ
หน้าเฮ็ดขาวไผแว่
แพ้แหวะแพ้แหวะแพ้แหวะ
ภาพจริงครับไม่ใช่ภาพเล่นมาเลย
อืมอันนี้คือ หาเบิ่งยากได้พี่น้องเห็นบ่ บ้านพี่น้องมีบ่ ขอบคุณพี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อ เออ ไปขายมันมานี่
ยอมเขาแล้ว ผู้ขายบ่มีมันขายเด้อ
ห้าสอบหกสอบก็ไปขายสิบสอบก็ไปขาย
เออกันได้สิบจอก เจ้าของก็ให้มันได้สิบจอกมันขาย
พ่อ พ่อยุ้ยได้ขายเธอหนึ่งล้านปลายล้านห้า
อย่ามีเงินเจ้ามันเก็บไว้หลาย เฮานี่ยอมแล้วบ่เป็นล้านดอกนะ
จะเก็บ เขาเก็บเธอหนึ่ง
อืม
ไปขายเธอหนึ่งเป็นก้อนๆ มันนี่ก็สิได้ไปเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้อง
ตอนแรกนี่
บ้านบ่าวเคแมลงแหละ มีหมอลำเรื่อง
ผู้ใดมา มาเบิ่งมาเบิ่งเด้ออยู่บ้านคำน้อยนี่แขวงสะหวันนะเขตเมืองชุมพร อืม
อันนี้เป็นไม้ไผ่บ้านเลยพี่น้อง มาเล้าเล้าข้างแหน่
ตัวไผ่นี่เป็นเครือยานางเด้อ
จะเป็น ตัวไผ่เป็นเครือยานาง
อืมใส่แกงหน่อไม้นี่เฮาแหละ
เครือยานางใส่แกงหน่อไม้เพิ่นบอก บ่ต้องพากมีคนพากอะไร อันนี้เป็นศาลาเพิ่น
เพื่อจะได้เครือยานางกับผู้ป่าผู้ดอนแล้วน้ำก็จะว่าจะเซ็น
ศาลาพักเย็น ตามบ้านนอกคอกนาเด้อพี่น้อง
อืม
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
วิธีต่อครับนี่วิธีชุด ต่อไปนั่นนี่
บ่มัดบ่มัดนะ
บ่ได้
มันบ่ลดนั่นล่ะ
มันสิลดเองได้เอาเกี่ยวไว้มันสิลดเอง มันสิไปลดไปฮะ ที่ต่อไปผมเหมื่อยเพีย
อืม
ของแบบมันแนวไหนมันสิลดผู้จังสิได้ดึงมัน
อืม ลืมเลยเคยพายตอนน่ะ เฮียนพายนำพ่อยพาย
โอ้โห
แต่เหิง
ง่ายๆนะไฟหยา
อืม มันก็บ่ยากดอกเกี่ยวหันไปหัน
คันยังชื่อนี่ฮะเปิกอะไร
อืม
แต่ของตาเห็นเลยมันชื่อว่าเราเป็นหมด
นึ่งหัน
<laughs>
ต้องซื้อเจ้าของบ่ได้เฮียนเนาะ
เคยเฮียนอยู่แต่มันบ่เจอ
งัวแล่นเข้าคอกพี่น้อง
แต่ของตาเห็นนะนี่เลยโอ้ย
คำชะโนดหนังพะแวก
ง่ายๆนะ เห็นหมูกินแจ่วแล้ว
บางม่วงก็กำลังหมากพี่น้องม่วงสองม่วงปุ่มดก แจ่วยังบ่ทันใหญ่ๆประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งใหญ่เลยฮะ
โอ้โห เออเห็นหมา
มันบ่สมม่วงปุ่ม
ม่วงชมก็ชมมะลิได้ม่วงๆอะนะ
อืม แม่น
ม่วงก็สวยอะ
อืม
โอ้ยชมนี่ต้องห่วงชมที่แค่แขว
หน้าผู้ไผหญ้า
อืม
แขนผ้าจนคอสิหัก
อืมโสดจริงว่ะเด้อ
เออ <laughs> ยังบ่ทันมีเมียเด้อนี่ เพิ่นว่า คำหล้า ไปกินเบียร์คุมื้อลงสุย <laughs> ไปสุยพี่น้องรู้จักสุยบ่บ่อนเป็นผับพี่น้อง ไปผับคุมื้อเห็นบ่บ่ธรรมดาเด้อ เห็นว่านี่ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่ ก็มีต้นมะขามต้นมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคโอเคพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวเคเด้อ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสำบายดีสุขุทุกคน